อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อมแว่นตาปืนซองกันน้ำพร้อมทุกอย่างยกเว้นคนมาฉีด สาเหตุที่ไม่มีคนมาฉีดคุณตอนสงกรานต์เป็นเพราะว่าคุณหน้าสดค่ะเราจะปล่อยให้เราหน้าสดแบบนี้ไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้ดังนั้นการแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์เป็นสิ่งสำคัญมากที่ผู้หญิงทุกคนพึงกระทำนะคะซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ในการแต่งหน้าก็ต้อง waterproof รองพื้นที่แยแนะนำแล้วก็กันน้ำได้เต็มประสิทธิภาพมากๆเอาไว้ปกปิดความเป็นสดของแยนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Beauty Lush นะคะ Beauty Lush Organic เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกทำให้เราสามารถที่จะเล่นน้ำตอนกลางวันได้โดยที่ผิวไม่เสียไม่พังแล้วก็ไม่ดำอีกด้วยนะคะซึ่งมีสองสีด้วยกันนะคะก็คือสี Natural Look Beige ศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งสีชมพู Orgasm Look Color นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่า เอามาผสมกันแล้วมันจะดีงามมากเนื่องจากว่าเราจะได้ลุคที่แบบว่าเป็นผิวขาวอมชมพูนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครผิวคล้ำมากๆก็ใช้เป็นสีเบจศูนย์หนึ่งก็พอนะคะเนี่ยเห็นไหมคะความเนียนคือเรียกได้ว่ามันไม่ได้หนานะและที่สำคัญคือเขาสามารถที่จะปกปิดพวกรอยแดงต่างๆรอยดำรอยสิวได้อย่างดีมากเลยดีงามมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเราลง blush on หลังจากที่เราลงแป้งเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะหลุดนะคะดังนั้นเราต้อง ลงสีแก้มของเราก่อนแค่นี้เองนะคะเราก็จะได้แก้มที่ฉ่ำลืมไม่ต้องเติมเลยแล้วก็ไม่หลุดไม่ลอกไม่ร่อนด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะยาก็จะใช้เป็นแป้งตลับนะคะของ Beauty Lush เป็นแป้งผสมรองพื้นแบบนี้โดยที่เขาจะมีสองเบอร์นะคะสภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะยาจะใช้เบอร์หนึ่งก่อนซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยยาก็จะทาในจุดที่อยากให้หน้ามันพุ่งออกมา ซึ่งไม่ต้องสงกรานต์คุณก็สามารถใช้ได้นะคะทุกๆวันเพราะว่าเจ้าแป้งแล้วก็เจ้า ดี ดีครีมของ Beauty Lush เนี่ยเขาควบคุมความมันด้วย เรียกว่าตอนนี้ปกป้องผิวหน้าแบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆ ต่อมาค่ะเราก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะสี Honey เรียกว่าแทบจะแทน shading ได้เลยนะคะ โอเคค่ะคือตอนนี้คือหน้าแบบ matte แล้วก็เนียนมากจริงๆนะคะอ่ะต่อมาเราดีกว่าค่ะเราก็มาเล่นสีตากันนิดหน่อยนะคะโดยการที่เราจะใช้เจ้า ดี ดีครีมนี่แหละค่ะเป็น primer ที่ตาส้มแบบนี้นะคะจะทำให้ดวงตาของคุณดูสุกใสเป็นประกายมาก ต่อมาค่ะก็ลงสีน้ำตาลไปแต่ห้ามคัดเบ้านะคัดเบ้าปุ๊บแก่ปั๊บ โอเคค่ะ มาคิ้วกันบ้างนะคะ คิ้วเนี่ย แบบฝุ่นอย่าพึ่งนะ เราต้องลงแบบครีมไปก่อน จริงแล้วมันมันดูเหมือนจะเป็นแท่งๆ แต่ว่าจริงๆมันคือแบบครีมนั่นเอง เราลงแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ตามทับด้วยฝุ่น ก็จะทำให้คิ้วของเราไม่หลุดไม่ร่อน เป็นไงบ้างคะ ใกล้จะสำเร็จลุร่วงแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะแน่นอนว่าสีปากเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆ เราต้องใช้เป็นสีทาบ้านนะคะ ต้องแน่นๆ ข้นๆ เข้มๆ เป็นไงกันบ้าง อลังการลำวงดาวดาวมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปทดสอบการเอาน้ำฉีดหน้าดูนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า Beauty Lush ดี ดี Organic เนี่ย คือคนท้องใช้ได้ เพราะว่าเขาไม่มีสารตกค้างในร่างกาย เนื่องจากว่า ออร์แกนิกมากนะคะ ดีงามพระรามแปดมาก สำหรับวันนี้แย้ขอลาไปก่อน ผิวหน้าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นสงกรานต์ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้มีผู้ชายมาสาดใส่นะคะ